กดเลยกดเลยแค่นั่งรอตอนตายก็นานพอแล้วกดเลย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 
You kitchen done.
สปายคืออะไรวะ
กำลังจะบอกก็คือ
อ้าว
แล้วพี่ฟุกเป็นอะไรอ่ะ
คือผมจะบอกว่าน้ำตาจะไหลเพราะว่า
คนเดียว
ไม่กระพริบตาเลยพี่ทำไงเนี่ย โกรธเลยแล้วกัน
โหวตโหวตโหวต
โอ้
กล้าไปพักสายตาก่อนไหม
โหวตกับพี่
เดี๋ยวพี่ยา
ตาเหรอ
กล้าโหวตกล้าจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวนักเรียนวันนี้อาจารย์จะมาสอนคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้
มึงลองอ่าน
เห็นเลขบนกระดานไหมเรียน
มันดูความสามารถของตัวเราเอง
ไอสายลับมันทำอะไรได้
มันไอ้นี่ไงมันฆ่าคนตอนประชุมได้
รับหรอ
เฮ้ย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 ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ใครซ่อนในตู้ได้บ้างครับ
เฮ้ย
2 1
โอ้ยอะไร
นี่คือศพเหรอ
ใช่ดิศพ
ใช่พี่
นี่คือศพเหรอ เดี๋ยว
อะไรเอฟทำอย่างกับเพิ่งเล่นเกมแรก
ใช่พี่ผมก็งงขึ้นนานแล้วพี่ยืนทำอะไรกันพี่ยืนทับศพกันอยู่
เขาบอกว่าพบซากสัตว์ปีกด้วย
พบซากสัตว์ปีก
ใช่
พี่รู้แล้วว่าใครฆ่าว่าพี่เป็นสายที่ไปยืนตรงกายมา3 วินาทีมันก็คือว่าผมดำ
ไม่น่า
เฮ้ยคุณเอกเป็นนักสืบเหรอพี่เอกพี่ดูตากล้าด้วย
เออ
เอากูลืมกูไม่ใช่นักสืบกูงง
เอา
ดำหาไข่มุก หากู อุ้ยไฟดับ ไฟไหม้
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่เอกสองคนวะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกสองคน
ถ้างั้นคนที่ยืนแบบยืนแนบกับพี่นานที่สุดมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เต้
พี่เฟิร์ส
หรือจริงแล้วเป็นพี่เอกตัวจริง
ก็เต้ไงเต้มันโอ้กับพี่อ่ะพี่กูนานที่สุดแล้วอ่ะ
อยู่กับเอฟ
เอาเดี๋ยวไม่ได้โหวตพี่โมเต้เหรอ แล้วทำไมโหวตพี่พุงแล้วบอกพี่โมเต้ไม่ใช่เหรอพี่เอก
เดี๋ยวพี่ไม่อยู่กับพี่เอกเลย
ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป เต้
พี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เต้ลองแปลงร่างเป็นพี่ให้ดูดิอ่ะเอางี้เต้ถ้าเต้แปลงร่างเป็นพี่แล้วฆ่าเอฟให้ดูพี่จะ
โอเค มาโดนดู ตามที่จ่ารอหมดเวลาเลย
เพื่อที่
โดน
ไปเลย
แล้วกูมาโดนนัวในควันด้วยนะ
อยู่ดีมา yes or no กูเลยต้องฆ่าเจม
Yes or no
กูโดนนัวในควันตายคือแม่งวิ่งกันมั่วๆแล้วกูก็ตาย
มันเห็นสีเขียว yes or no อ่ะ
กูคือกูรู้อยู่แล้วมึงเป็น
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิว่ามึงมีพิรุธ
ทำไมควันมันจางไวจังวะ
สอดแนมสามารถแอบซ่อนได้รูเนี้ยมันผมบอกเลย เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บ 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 โคตรโลกเลย พี่ฟุกตกใจอะไร
คือหลังจากผมแยกกับคุณเอกอะเอฟก็โผล่มาจากตู้เสื้อผ้าแล้วก็ไล่ล่าผม
พี่เดี๋ยวผมก็โดนยิงหรอกพี่
เอฟเป็นซ่อนหา
ใจชี้เป้าวะเนี่ย
จริงที่พี่ฟุกพูดอะคือโกหกพี่ฟุกเขาเบ็ดเฉย
ผมอะมีคนรู้อยู่แล้วแหละว่าผมเองอะเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าผมว่าเห็นเอฟอะโผล่มาจากตรงนั้นเลย
เริ่มเกมมาพี่ฟุกคุยกับรูปภาพอ่ะพวกเราจะเชื่อพี่ฟุกได้จริงๆเหรอ
พี่ฟุกเป็นอาชีพอะไรครับพี่ฟุก
พี่บอกไม่ได้แต่ว่า
เฮ้ยเจม
ไปเนี่ย
พี่เจม
อะไรเลยหมดอะไร
ใจ
พี่เจมหมดอะไร
เอ้า
อะไรของเจมเนี่ย
ผมกระพริบผมกระพริบ
มันแอบได้แค่2ตู้อะในแบบไม่คุ้มเลยวะมันแอบอะไรได้บ้างแอบไปหุ่นด้วย
ขอแจ้งงี้ครับศพน้องพีเนี่ยตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
เดี๋ยวหรือว่ามีคนฆ่าพี่ฟุกแล้วน้องพีเป็นคู่รักก็เลยตายไปด้วย
ใช่ไงเพราะว่ากายพยายามจะป้ายสีพี่เบิร์ดไง
เปล่าผม
เมื่อกี้แกพยายามจะฆ่ากูด้วย
เออว่ะ
ไม่ใช่
เออว่ะ
มันดังแบบเย่ด้วยเหรอ
ดูยังไงให้เหมือนกัน เดี๋ยวมี quest ตบหมอนเนี่ย
เอฟไปไหน
ฮะ
เอฟ
It's time to stop.
ว้า
พี่เอฟเดินผ่านพี่ไปเปล่าพี่หลอน
ผมเดินผ่านจริงแล้วผมก็เดินไปแอบในตู้
เอ้าเฮ้ยทำไมเข้าประตูได้อะ
โลซ่อนตัวเปล่า
ผมจะโดนยิงไหมเนี่ยแต่ผมปลอดภัยแล้วนะผมไม่ใช่ห่านนะ ไม่ใช่เป็ด
เปี้ยหรือเปล่า กล้าตาย ผมกล้าตัดปี
นี่
คุณฟุกปะ
อะไร
เดินมาเห็นคุณฟุกอ่ะ
เดี๋ยวผมงงว่าทำไม DNA คุณฟุกอยู่นานจัง
เห็นรอยเหรอ
มีคนปลอมตัวเหรอ
วิญญาณตามหลอกหลอนเหรอ
ไม่คือเห็นคุณฟุกตายไปแล้วแต่ว่าทำไมเห็นคุณฟุกอยู่ในแมปวะ
ใช่ไหมเหมือนผมเห็นภาพหลอนเหมือนเป็นพี่ฟุกที่โผล่มาแล้วบอกว่ากายพี่ฝากด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
สงสัยแกอยากเล่นมากนะคือแกไม่ยอมตายอ่ะ
จริงเหรออันนี้คือจริงๆปะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเลยคือตอนที่กาย
ใครเป็นคนฆ่ากล้า
เราต้องกำจัดวิญญาณเฮี้ยนตนนี้ให้ได้
ไปกันเราโหวตพี่ฟุกซ้ำอีกรอบ
ผมได้เลย
ปวดเอ้า
เอ้ยมันยิงผิดตัวปะเนี่ย
พี่ลี่ยิงเนี่ย มันโดนยิง
เอฟส่งน้ำหน้าไปโดดตู้เล่น
แล้วโดดแห่ใส่พี่ลี่ด้วยนะ
โอ้โหกูกาแล้วพี่ลี่
กูกะเลย
ผมเล่าเรื่องบางอย่างให้พี่เบสไว้ถ้าพี่เบสพูดอะไรทุกคนเชื่อพี่เบสได้นะผมบอกแค่นี้
ไม่คือกายเล่าให้พี่ฟังว่าเต้เป็นร่างทรง
เอาเป็นว่าเวลามันน้อยแล้วตอนนี้เรา
ยังไม่มีใคร
โหวตพี่ลี่แล้วกัน
พี่เบสโหวตใครผมตามพี่เบส
ตั้งแต่ต้นเกมมาพี่ลี่บอกว่า
skip
ฆ่าตัวตายเองเลย
2,000 years later.
คือผมว่าพี่ลี่น่าจะเป็นไอ้นัก
ไอ้ assassin
เป็น assassin
ใช่คือตอนแรกผมจะบอกว่าผมมาเป็น mimic ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยว่าพี่ลี่เป็นคนฆ่าพี่ฟุกแล้วก็ ผมพยายามไปบอกพี่ลี่ว่าเราเป็นเป็ดกันสองคนไปฆ่าอีกคนเลย
ไม่เดี๋ยว
มัน mimic ชัวร์ๆแต่พี่ลี่ตายไปก่อนผมก็ไม่รู้แล้วว่าอีกคนคือใครตอนเนี้ย
พี่มันเป็นแผนของพี่พี่บอกว่าเต้เป็นร่างทรงเพื่อแบบพี่ลี่ว่ายิง เต้ไงแล้วพี่ลี่ก็ตายถูกปะ
พี่แต่ผมเป็นร่างทรงจริงๆนะ
แผนซ้อนแผนซ้อนแผน
แล้วแป๊บนะถ้าสมมติว่าพี่ลี่เป็น assassinate ใช่ไหม assassin แล้วตอนที่พี่เบิร์ตตายอ่ะเจมส์ report พี่เบิร์ตได้ไงอ่ะ
ผมว่าพี่เบสอะเป็น
ซึ่งมันแปล
ตอนนั้นผมพยายามทำให้ตัวเองเป็นไอ้นี่เป็นเป็ดไง
เดี๋ยวทำไมพี่เบสโดนไหม
พี่ลี่เชื่อ
ไม่ใช่พี่เบส
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
แสดงว่าพี่ลี่ยิงพี่เอกใช่ไหม
ใช่
ไอเกมมันหลอก
ผมจะย้อนไปเหตุการณ์3 วันก่อนตอนที่ผมออกจากโรงเรียนแล้วไปบอกพี่เอกว่าพี่เอกครับผมเป็นนักชันสูตรมือใหม่ผมอยากลองชันสูตรศพตอนนั้นมีผมพี่เอกแล้วก็น้องก้าเอกก็บอกว่างั้นก็ต้องหาศพถูกไหมแล้ว ก้าก็กลายเป็นศพจังหวะที่ผมกดชันสูตรอยู่
ตอนนี้
งงมากเลย ทั้งที่คุณเป็นคนแบบว่าช่วยเอาห่านเอาเป็ดออกด้วยซ้ำ ทำไมเป็นกูวะ
เดี๋ยว
เอาห่าน
เอาเดี๋ยวเอาพี่เอกเป็นคนฆ่าพี่ลี่เหรอ
ไม่ใช่พี่เป็นคนหลอกให้พี่ลี่ยิงแล้วก็พี่ลี่ตายเองไง
เดี๋ยวผมหลอกพี่ลี่ให้ไปฆ่าพี่เอกว่าพี่เอกมันเป็นคนหลอกพี่ลี่ให้ตาย
เออ ใครหลอกใคร
ไม่
ดุ๊กไม่มีทางที่จะชนะเกมนี้ได้อะ
แพ้เป็นโดโด้
ไม่ใช่
แพ้เป็นพีเจียน
ไม่ใช่
แพ้เป็นแฮชชิว
ไม่ใช่
ใครอะ
ผมว่าเราเล่นสาย
ไม่เอากลัวตายไม่บอกหรอก
แพ้เป็นบอลเจอร์แอดตายไปแล้วเพื่อนแพ้ก็แค่กินให้หมด สวย สวยผมไปก่อนนะพี่
ตอนนี้น้องแพทเป็นบอลเจอร์ผมเป็นร่างทรงเจมเป็น mimic พี่เอกเป็นอะไรเหรอพี่
คือพี่เป็นไอ้ที่มันดูว่า
อันนี้คืออะไรทานอาหารกันเหรอ
แล้วแพ้กินศพไปแล้ว
ด้วยนะล่ะ
แล้ว report ไม่ได้เอาพี่เอกชนะเนี่ย
เอ้า
พี่เอกชนะโอ้ยเมื่อกี้พี่เต้คุย
สองฝ่ายมาร่วมมือกัน
คุยกันว่า
เอาแล้ว
เจมไม่กล้าไปแล้ว
มีแต่ตาย
แล้วเจมบอกใครจะลงก็ลง
เอา
ให้อาหารหนู
ให้อาหารหนู
อยู่ก็เลี้ยงข้าว
เชิญ